นอนไม่หลับนอนหลับยากอาหารเหล่านี้ช่วยได้ครับผม 1. ปลาและอาหารทะเลต่างๆครับ ปลาแซลมอนปลาทูปลากระพงครับรวมถึงอาหารทะเลครับเช่นกุ้งหอยปลาหมึกครับซึ่งอุดมไปด้วยกรดอะมิโนอย่างสารทริปโตเฟนครับที่มีส่วนช่วยในการเพิ่มลำดับของสารเซโรโทนินครับที่ช่วยลดความเครียดและการซึมเศร้าครับจะถูกเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินครับที่ช่วยให้ร่างกายครับหลับพักผ่อนได้อย่างสนิทครับและยังช่วยให้ร่างกายของเราปรับตัวเข้ากับเวลานอนได้ดีด้วยนะครับเพื่อนๆนอกจากนี้ครับปลาทะเลและอาหารทะเลครับยังอุดมไปด้วยวิตามิน B6 ครับซึ่งเป็นสารจำเป็นสำหรับการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินให้แก่ร่างกายด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 2. กล้วยครับผม นอกจากจะมีรสชาติที่หวานและทานง่ายครับกล้วยยังอุดมไปด้วยธาตุแมกนีเซียมครับและก็โพแทสเซียมครับซึ่งมีฤทธิ์ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราครับซึ่งนะครับ ถ้าร่างกายของเราไม่ได้รับธาตุแมกนีเซียมอย่างเพียงพอครับก็จะทำให้สู่อาการขาอยู่ไม่สุขครับซึ่งจะทำให้เกิดอาการไม่สบายขาทั้งสองข้างครับจงส่งผลต่อการนอนหลับของเราได้ครับนอกจากนี้ครับกล้วยยังอุดมไปด้วยทริปโตเฟนซึ่งช่วยในการสร้างฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการตื่นหลับของเราให้สมดุลอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆทุกคน 3. นมและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมครับผม เช่นโยเกิร์ตนมเปรี้ยวเนยแข็งหรือนมสดครับ เพราะว่าในนมนะครับอุดมไปด้วยสารทริปโตเฟนครับกรดอะมิโนที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารเซโรโทนินและเมลาโทนินครับที่ช่วยควบคุมวงจรการหลับตื่นของร่างกายของเราครับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและหลับสบายในเวลากลางคืนครับแต่ก็ควรเลือกนมรสจืดที่มีไขมันต่ำและไม่ควรทานมากกว่า1แก้วครับเพราะนมมีปริมาณน้ำตาลแลคโตสค่อนข้างสูงครับบางคนอาจจะท้องเสียเพราะร่างกายไม่ย่อยเจ้าแลคโตสหรือแพ้เคซินในนมได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 4. ผักใบเขียวเข้มครับผม ผักขมผักเคฟบรอกโคลีคะน้าขึ้นช่ายผักกาดหอมครับรวมแล้วครับอุดมไปด้วยธาตุโพแทสเซียมแมกนีเซียมและแคลเซียมครับซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อคุณภาพการนอนของเรานะครับเพื่อนๆโดย จะมีแคลเซียมจะช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินครับที่ช่วยควบคุมวงจรการหลับตื่นของร่างกายครับส่วนโพแทสเซียมครับกับแมกนีเซียมก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อที่กำลัง ตึงนะครับผ่อนคลายลงได้ครับส่งผลให้คุณภาพในการนอนหลับของเราได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกคน 5. เนื้อไก่พวกสัตว์ปีกและไข่ครับผม เนื้อไก่และไข่ไก่นะครับก็เป็นแหล่งของทริปโตเฟนที่สูงมากเลยครับเพื่อนๆโดยเนื้อไก่100 กรัมนะครับมีปริมาณทริปโตเฟนสูงถึง 404 มิลลิกรัมเลยนะครับแต่ก็ควรเลือกเนื้อสัตว์ส่วนอกไก่ไม่ทานหนังและก็เลือกใช้วิธีต้มตุ๋นเป็นหลักครับถ้าเกิดจะทานเป็นพวก ไก่ทอดฟาสต์ฟู้ดก็เราก็ต้องเลือกนะครับที่มีไขมันและโซเดียมที่ไม่สูงเกินไปครับส่วนไข่ไก่หากเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีก็ทานได้วันละ 1-2 ฟองก็เพียงพอแก่ร่างกายของเราแล้วครับเพื่อนๆทุกคน 6 ถั่วและเมล็ดพืชครับผม งาเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองถั่วลิสงข้าวโอ๊ตข้าวโพดครับถือเป็น ของขบเคี้ยวที่อุดมไปด้วยแคลเซียมครับแมกนีเซียมและทริปโตเฟนครับซึ่งต่างก็เป็นแร่ธาตุที่ช่วยในการนอนหลับนะครับเพื่อนๆอีกทั้งครับยังมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่ช่วยควบคุมระดับสารเซโรโทนินครับซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินเพื่อควบคุมวงจรการหลับนอนตื่นให้เป็นปกติด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 7 เชอร์รี่ครับผม ในเชอร์รี่ครับผมอุดมไปด้วยฮอร์โมนเมลาโทนินสูงมากครับโดยเฉพาะเชอร์รี่ที่มีรสเปรี้ยวครับจะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเมลาโทนินได้ดีมากๆเลยครับแนะนำครับให้ทานเจ้าเชอร์รี่ครับ 5-6 ลูกครับก่อนนอนครับเพราะว่ามีการวิจัยพบว่าการดื่มน้ำเชอร์รี่หรือว่าผลของเชอร์รี่ครับจะช่วยนะครับให้เรานะครับหลับสบายแล้วก็ไม่ตื่นในเวลากลางคืนได้ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆทุกคน 8 ชาสมุนไพรครับผม การดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆครับที่มีอโรมาที่ผ่อนคลายครับเช่นชาคาโมไมล์หรือชาสะระแหน่ร้อนๆครับสักหนึ่งแก้วครับก็จะช่วยให้เราครับนอนหลับได้เป็นอย่างดีเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าในชาสมุนไพรเหล่านี้ครับ ไม่เพียงแต่ปลอดสารคาเฟอีนเท่านั้นครับแต่ยังอุดมไปด้วยสาร L-Theanine ครับที่ช่วยกระตุ้นการผลิตคลื่นอัลฟาในสมองครับทำให้สมองมีการปล่อยคลื่นอัลฟามากขึ้นลดการปล่อยคลื่นเบต้าลงครับทำให้สมองเกิดการผ่อนคลายลดความเครียดและก็ส่งผลให้เรารู้สึกง่วงนอนได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกคน และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน